ฮะ เออเมื่อกี้ฉันแค่ฝันไปเอง เออ เออ อยู่ที่ไหนเนี่ย เออ ไปกันดีกว่า เอ้ยเอ้ย เสียงอะไรอะ เอ้ย อะไรอะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย นั่นตะเกียง เอ้า อืม อึ๊บ อ่า เออ อะไรเนี่ย สะพานเหรอ เออ โอ้ยเดี๋ยวไฟไฟดับวิ่งเร็ววิ่งเร็ว ตอนนั้นอะไรอะ ไม่มีอะไรนี่นะ มีทางรอดด้วย อะไรกัน เขาแขวนทำไมอะ อะไรกันเนี่ย อึ๊บ อืม อ่ะ ใครกันเนี่ย ตัวสูงจัง เขา แขวนคอ น่าสงสารจังเลย อึ๊บ อ่ะ ไม่ถึงเก้าอี้ อึ๊บ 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 อืม อะไรกัน อึ๊บ อะไร ปึ๊บ ต้องดึงเหรอ อ้าว ไม่ใช่ เอ้ย เฮ้ย มีอะไร มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีเหรอ เราเข้าไปดีกว่า อ่ะ ไป นม นมใช่ไหมอ่ะเถอะ ทำไมต่อเนี่ย อันนี้ไปไม่ได้ ไว้เจอกันนะ เดี๋ยวกูรู้นะมึงคือใครนะมึง เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอ เออโทษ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  ลืม character ฮึบ จะปล่อยสิเว้ยเออโทษโทษโทษลืม character อึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยจ้ะ วิ่ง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 ตัวอะไรไม่รู้ สวิตช์สวิตช์ไฟสวิตช์ไฟ อึ๊บ อ่ะ ฮึบ รีบวิ่งรีบวิ่ง เออเออ เปิดไฟ นม โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ยไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้จุกจุก จุก ย่า เฮ้ย มึงมึงจะตายเลยไงเออโทษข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 อโทษ ผิดผิดผิด ผิดขอโทษ ลืมตัวลืมตัวเอ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ยโทษโทษโทษลืมตัวลืมตัว โอ้มึงโคตรมืดเลยมึง อึ๊บ เอ้ยโทษโทษลืมตัวลืมตัว เออช่างหนาวเหลือเกินอึ๊บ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  อึ๊บ อืม อย่าเดินเดินเดิน ระวังระวังด้วยอะไรเนี่ย อึ๊บ หมุน อ๋อประตู เร็ววิ่ง เฮ้ยอะ สี่ร้อย เม็ด จ้าเออขอโทษขอโทษขอโทษ ผิดผิดผิดลืมตัว อ้าว เฮ้ยมาไหนมานี่ดิ เฮ้ยเออโทษโทษโทษลืมตัวลืมตัว อ่ะ ที่ไหนเนี่ย โอ้ ใครกันอะ ปีนดิกดปีนเลยเออโทษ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 ลืมตัวลืมตัว อ่ะมาถึงแล้ว เข้า โอ้เสียงโคตรดัง สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ ไอ้หนูหนู หนูทุกคนมันเริ่มเลยมึง แป๊บนึงนะ หืม ปิดประตู เปิดประตูวันนี้สิมานี่เลยมา มานี่ อึ๊บ อึ๊บแล้วก็วิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วแล้วมีเวลามีเวลา วิ่ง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  วิ่ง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 เร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่ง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  อึ๊บ โอ้เกือบเกือบไม่ทันแล้ว เหนื่อยเอ้ย เฮ้ยโดนฉันเหนื่อยโอ้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย โถ่เว้ย อะไรเนี่ย ฮะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ถ้าจ้องเราจะเป็นอย่างนั้นเหรอ ต้องรีบวิ่ง ฮึบ ฮึบไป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  ฮึบ โอเค อึบขึ้น ขึ้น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  เอาเอาไปแน่เอาเอาขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ฮึบอ่ะโอเค ฮึบ ทางนี้ประตูไปทางประตูดีกว่า อึบ เฮ้ยเฮ้ยอึบ
ฮะ
ปิดไฟ
ข้าได้ยินเสียงอะไร ตรงไหนไหนนะ อยู่ตรงไหน เออ
เงียบเงียบไว้เงียบเงียบไว้
เออ
เงียบเงียบไว้ เงียบไว้ เงียบเงียบไว้ โอเคโอเค มาข้างบนเหรอใช่ อึ๊บ เงียบต้องเงียบไว้ อึ๊บ ฮึบโอเค อึ๊บอึ๊บ เออ ฉันหิว เออ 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 ก็แค่เดินมาตรงนู้นนะแล้วก็ไปเจอแล้วมีคนให้มึงกินเอ้ยให้กินข้าวแล้วมึงก็ไปกินเลยนะมึงไม่ต้องมาขอร้องดูข้าขอเอ้ยโทษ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  character โทษโทษโทษ character character ฉันหิว เออ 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 เฮ้ยเฮ้ย thank you เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what's up man thank you thank you what's up what's up เฮ้ยโทษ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  อืม อืม เฮ้ย thank เฮ้ย thank you what's up thank you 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 what's up thank you thank you thank you very much thank you thank you very much thank you thank you เฮ้ยเฮ้ยโทษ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 ลืม character ลืม character เฮ้ย ถ้าเจออีก ขอกินอีกนะ เคลียร์นะ ขอกินอีก โอเค ไม่พูดคือโอเคนะ thank you เฮ้ยเลืม character ลืม character โทษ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  โอเคนะ เฮ้ยเธอลืมเฮ้ยเฮ้ยตก เอ้ย อึ๊บ อะไรกันเนี่ย ทางนี้ไปไม่ได้ แต่ทางนี้ไปได้เออโทษโทษโทษลืม character อีกแล้ว ฮึบ อึ๊บเค เปิดสวิตช์ไฟ ฮึบ อึ๊บ อืมจะกลับมาป่ะเนี่ย เดี๋ยวเธอ ไม่ยอมกลับมาใช่ไหมเนี่ยอึ๊บ โอเค อึ๊บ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  โอเค โอเค อึ๊บ นี่ไง ฮึบ อึ๊บ โอเค อึ๊บไม่ได้อีก อึ๊บ โอเค กระโดด อึ๊บ อึ๊บ โอเค ฮึบ โอเครีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง ฮึบ โอเค ต่อไปตรงนี้ก็ต้องเอาลง เฮ้ยสวัสดี ปีได้ทำไมอะ อึ๊บ ฮึบ ฮึบ สูงเกินสูงเกินไป สูง เออรู้สูง ฮึบเฮ้ยเฮ้ย เกือบเกือบเฮ้ยเฮ้ยใครทัดทัดทัด ทีนี้แหละมึงมึงกูรู้ว่ามึงตื่นเฮ้ย เฮ้ยอะ วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเงียบหายตัว โอเค เอ้ยเธอเหลือ character อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ โอ้โหอือหือ อึ๊บ อึ๊บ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  อึ๊บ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  ฮึบ โอ้ย เอ้ยเหนื่อย อึบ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 โอเค รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง นั่นไง ฮึบ ฮึบโอเค เอ้ย โอ้ ที่มาหน้ากูจริงๆ อะไรอะประตู เอามึงหนีกูเออเออโทษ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  เออ อึบ ไปต่อ ฮึบ อะไรเนี่ย ฮึบ ต้องกด อึบ คนนอนที่ฉันที่หนูอยู่นี่ที่ หนูผ่านมา อีกครั้งหนึ่งฮึบ นม อะไรอะที่นอนของนมเหรอ ต้องกดอีก อึบ ใครอะ ฮึบ ที่ไหนอะที่จะไปเหรอ ต้องกดอีกทีหนึ่งฮึบ หืม ใครน่ะ เมื่อไหร่จะเด็กนั่นจะมาสักที ฉันอยากจะรอมันมานานแล้ว ไปดีกว่า อะไรอะทำไม นี่คืออะไร ฮึบ อึบโอเค คือ เสียงอะไร เสียงอะไรอะ อึบ อึบ กุญแจ อึ๊บเค อึ๊บ อึ๊บ โอเค ไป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 เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้ อ๋อ โอเคไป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  โอเคฮึบ ฮึบเปิดประตู เจ้าลิงมานี่ อึ๊บ น่ารำคาญเจ้าลิง อืม ต้องต้องเจ้าลิงมาด้วยเหรอไม่รู้ เจ้าลิงนี่ ใช้ประโยชน์หน่อยนะเจ้าลิง อืม น่ารำคาญเจ้าลิงอยู่ชิงนิ่งเจ้าลิง อืม ลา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  อืม อึ๊บ ไม่มีอะไรเคไปได้ เดินธรรมดา เอ้ยน้องหิวโอ้หนูหิว เออ โอ้ อืม โอ้ย อืม เออ เออหนูหิว เอออาหาร อาหาร อืม อืมเนาะ
เฮ้อเด็กนี่หลงคนข้าแล้ว
เออ